ผมเป็นคนไม่มีใคร
โอ้โห
ได้ไหมฮะ ได้ไหมครับ
โอ้โหจังไรมากเลย
แต่ ขอเก้าอี้ตัวฮะขอเก้าอี้ตัวนะครับพนักงานครับขอเก้าอี้ตัว
เฮ้ยเก้าอี้ เก้าอี้เก้าอี้แล้วเก้าอี้ เก้าอี้แล้วแล้วมาเลยเก้าอี้มาตั้งเลยตั้งไป ไป ไปเอาไป
ไอ้นี่เล่นสุดตัวจริง
เกิดอะไรขึ้นครับ
คือว่าคณะเรามันคนน้อยทำให้มันยิ่งใหญ่ไว้
น้อยอีกเหรอ มันมาเต็มเนี่ย
เอ
โอ้โหแค่ยกเก้าอี้นี่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน
อ ครับ
พ่อมึงตายเอ้ย
แม่มึงสิฮะ
มึงก็ตกใจกระโดดไปด้วยเกือบขาหัก
จะเอามาทำไม
คุณจะเอา 10 อี้มาทำไมฮะ
แค่9เนี่ยมันไม่ถึง10หรอก
มันอยู่นานมันเพิ่มอีกหนึ่ง
อ๋อ
เอาไปให้เขานั่งสิ
คุณครับถ้าคุณร้องอย่างนี้นะฮะ
ครับผม
ผมให้เกียรติคุณคุณนั่งรอพวกผมเล่นดีกว่านะ
เอาไม่ให้ช่วย
ไม่ต้องค่ะได้
ไม่ต้องเล่นเลยเหรอครับ
ครับไม่ต้องเรียกอะไรนะครับแหมอยากรู้ให้ใครให้เอาหรือเปล่าว่า
เอ้าก็ถามดีๆ
คุณสนใจนั่งชั้นสองไหมผมจะนั่งชั้นแรก
ชั้นสองดีเหรอ
นี่ชั้นสองผมว่าลมเย็นกว่า
แล้ว
นั่งชั้นแรกดีกว่า
อ๋อมีชั้นสอง
ครับผมต้องมีสิ
เห็นชัดฮะชั้นสองเห็นชัด
นี่ สนามกีฬาเขายังมีตั้งหลายชั้นอัฒจันทร์
ถูกต้อง
เป็นไงฮะวิวสวยไหมครับ
เห็นไหม
เจี๊ยบเพราะว่าเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนไปไว้ทางนู้นดีกว่ามั้ง
ฮะ
มันจะได้กัน
อ๋อ
ครับ อะไรครับ ตายครับทั้งมั้ง
โอ้ย
เอาละ ล้มไปเถอะล้มไม่ได้ดูสภาพตัวเองไอ้เจี๊ยบ อายุมากแล้วเดี๋ยวเอามาพิงกินมึง
เอามาพิงอะไร
เอาพิงกับพาดมันก็เหมือนกันน่ะล่ะ
โอ้ยไอสัตว์ก้นคางคกกูแย่
ก้นกบ
อะไรก้นคางคก
ก้นกบ
โอ้ย ก้นคางคก
เอาไปที่เก่าเลยฮะไปที่เก่า
โอ้บาซา
ป่าซา
ความจังไรของคุณจะได้หายไปไง
เจ็บเจ็บ เจ็บ ผมขอเล่น นั่งชั้นหนึ่งดีกว่า
โอเคครับงั้นตามไปไม่ตอบมุกนี่ฮะ
ไม่เอาฮะ โคตรเจ็บเลยครับ
พี่ครับจะยังไงดี
ไม่บอกด้วยครับจะเล่นตรงนี้
เอางี้ดีกว่า
เอาไงดีครับ
เอามาทั้งทีเนี่ย กับสมใจนึกเนี่ย
สมใจ
สมใจวิดีโอ
สมใจวิดีโอ
สมใจบีโอเนี่ย
สมใจนี่คือมาจากชื่ออะไรครับ
คุณมาจาก คุณสมเด๋อแล้วก็มาเป็นสมใจ
เอานี่ชื่อพ่อเด๋อเหรอ
ครับ
สมใจ
สมใจแมนชั่น
โอ้ชื่อบ้านนอกบ้านนอก
นามสกุลเขาไง สมใจ
ทำไมบ้านนอกจังนะ
อ๋อ
ใครบ้านนอก
เนี่ยจะเด๋อสมใจ
สู้ของเราไม่ได้เนาะ
พ่อกูเว้ย
พ่อชื่ออะไร
บุญธรรม นี่บุญธรรมหวดกระโทกด้วย
พ่อมึงไม่บ้านนอกเลยบุญธรรมกันดานเลย ไม่ได้บ้านนอกเลยพ่อมึงอะกันดาน เง่าเข้าไปเง่าเง่าเลย
โห มึงคุย
เมียไอ้ใสนี่ชื่อวัยรุ่น
ชื่ออะไร
กฐิน
แม่อยากเห็นหน้าจัง
แม่ว่าใจเย็นนี่น้องชะอม ร้องเพลงวัยรุ่นไหม ฮะ
เฮ้ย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  จะเล่นที่อะไรก็เล่นในกูปวดตูดใช่ไหม
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวครับผมต้องการความจังไรออกจากตัวคุณนะครับ ร้องเพลงสตริงเลยเหรอฮะ
ร้องเพลงสตริงเลย
ผมขอจากใจของผมเลย
จะขออะไรผมจัดให้ครับ
สอน
สอนใคร
เอ้า
โอ้สอน
สอนนักร้องชื่อสอน
ผมรู้จัก ผมจัดให้เลยครับ
ได้ว่างั้นเถอะ
สอน
คุณนะ
ครับมโหรี
สอนโอ้ย
I love you
พริกกระเทียมมะนาว มึงไม่เคยเข้า MK เหรอ
ไม่ใช่เหรอวะ
อยู่ดีๆน้องหาว่าพี่โก รู้ไหมโอ้ อันน้อยใครตีสอนนะ
สอนไหนเนี่ย
สอนคีรีศรีประจวบ
อยู่ดีๆก็เกิดรู้สึกอิจฉา
นี่ มันต้องร้องแบบนี้
เห็นเขาเดินมาเห็นเขาตำตา
แย่
อย่างนั้น เธอที่ฉันแอบรัก กับเขาที่ฉันไม่รู้จัก เดินโอบกอดผ่านหน้าฉันไป
อยู่ดีๆก็เกิดคันที่วางขา สงสัยเชื้อราหรือว่าจะเป็นสังคัง วันที่11เดือน12น้องไหลที่ตรงนั้นเห็นเขาว่ากัน ว่าฉันนั้นเป็นน้องใน ผิดที่ไปปีเขาโดยที่เราไม่ได้ใช้ถุงตอนนั้นมันยุ่ง ถุงก็ไม่มีขายอิจฉาคนที่มีถุงมีถุงแล้วไม่ได้ใช้ เมาหลับ ถุงไว้หัวเตียงไม่ได้ใช้
เกรงใจแม่กูบ้าง
โอ้โห แม่นำมากระจายแล้วพี่
แม่ก็
มึงร้องได้อัปปีมาก กูไม่นึกเลยหน้าตาดีๆมึงจะร้องได้ เสียใบหน้าเหลือเกิน
ไอ้สอนมันมีเพลงเดียว
ชุดใหม่ไงพี่ มีชุดใหม่ด้วย ใจป่าส้ม ล้อเล่งอ่ะล้อเล่งอ่ะล้อเล่งอ่ะใจป่าสิว
ใครร้อง
น้องร้องผมไม่ร้อง
ไม่ร้องเองอ่ะ
ทำไมคุณไม่ร้องเองอ่ะ
ไม่ถ้าเกิดผมร้องไปเสียงผมดีขึ้นมาในห้างมาเจอเฮ้ยใส่ไปทำเทปกับกูไหมล่ะ
อ้าว
ผมเหนื่อยพี่ ไม่มีเวลาอยู่กับลูกกับเมียเลยอ่ะไม่อยากทำงาน
มันก็ดีแล้วนี่
ทำไม
ก็ได้ทำเทปไง
เฮ้ยกูมีตังค์แล้ว
เอ้า มึงมีตังค์เท่าไหร่
20 ล้าน
โอ้ยมีตั้ง20 ล้านไอ้ขี้คุยไหนตังค์มึงอะ
ฝากเพื่อนไว้
มึงนี่คนดีหรือคนบ้ามีเงินไม่ฝากธนาคารไปฝากเพื่อน
แล้วฝากทำไมธนาคาร
เอ้าทำไมฝากธนาคารก็ดีแล้วมั่นคงดี
ฝากธนาคารธนาคารก็ไปหมุน
เอ้าไปหมุนเขาก็แบ่งดอกให้มึง
กูไม่เอากูพอแล้วกูมี20 ล้าน กูไม่เอาเลย
แล้วไหนตังค์มึงอะ
เพื่อนกูเอาไป
แล้วมึงไปให้เพื่อนทำไมล่ะเงินมึงอะ
เอ้ากูฝากมันไว้
เอาทำไมไม่ฝากธนาคารอะไรโง่
ฝากธนาคารธนาคารก็ไปหมุนกินดอกกูไม่เอา
เขากินดอกเขาก็แบ่งดอกให้มึง
กูไม่เอากูพอแล้ว
20 ล้านจะมาคุยชิบหาย
ควาย
กูมีร้อยล้าน
เอ้า ไหนละเงินพี่
เพื่อนกูเอาไป
พี่ทำไมไม่ฝากธนาคาร
ธนาคารเอาไปหมุนเป็นดอกเบี้ยเรื่องอะไรจะให้มันรวยทำไม
เอาธนาคารหมุนเขาให้ดอกพี่ไง
กูไม่เอากูมี100 ล้านพอแล้ว
แล้วเงินพี่ไปไหน
เพื่อนกูเอาไป
โอ้ยควายเอ้ย
มึงอะควาย
ให้ควาย
มึงอะควาย
ผมมาควายตัวเล็กพี่อะควายตัวใหญ่
จะเล็กจะใหญ่ยังไงอ่ะ
เอ้ากู20 ล้านน่ะตก100 ล้าน
สอนใจปลาซิวครับ
เพลงใหม่นะ
เพลงใหม่ครับ
เพลงใหม่มาก
อย่ายุ่งนะ ไม่ต้องนะ จะฟังเพลงเพราะๆบ้างไม่ต้อง
แต่ก่อนแต่ไร หัวใจฉันดังภูผา
เนี่ยแม่ฟังเพลงเพราะๆอย่างเงี้ยมันสบายใจ
จะพูดจะจาเสียงดังและฟังชัดเจ
คณะเนี่ยเสียงดีทุกคน
น ไม่ยอมใครแน่นอนเลือดมันร้อนถอยไม่เป็นแต่เจอกับเธอไม่รู้ฉันกลายเป็นใคร แต่ลูกผู้ชายถือว่าเป็นความปวดร้าว จะแอบมองสาวต้องมองลอดตามกิ่งไม้
กินกับประสานดีกว่า
จะเดินตามไปก้าวหนึ่งต้องถอยออกมาหนึ่งเสาไฟ ไม่รู้เป็นไง ขากับใจไม่ไปด้วยกัน
เราก็อยากจะได้เธอปรำกับเธออยู่ตั้งนานลิ้นพันกันตัวเธอสั่นเธอยอมหมดแล้วพอจะเอาสักทีแม่งมีเหม็น เลือดแดงแดง
โอ้ย
แม่งไม่บอกก่อน ได้ค่าโรงแรม
บอกไม่ให้ยุ่งไง คิดอะไรได้เก็บเก็บเก็บไปร้องหลังเวที
โอ้ยกูไม่เกลียดไอ้นะกูเกลียดมึงเนี่ย รีวิวบ้านพ่อมึงแล้วอยู่อย่างเงี้ย
แม่มึงเลย
โอ้ยเราอยู่ข้างเดียวกัน เราเป็นพ่อลูกกัน เอาไงดีพี่ เดี๋ยวผมจะมอบรางวัลให้มันปีหน้า
ขอ
ขออะไร
รางวัลอะไร
ออสการ์อปีดีเด่น
ขอลูกทุ่งเถอะวะ
จะฟังลูกทุ่ง
ครับ
ถ้าจะฟังลูกทุ่งก็ต้องเจ้าชาย
เจ้าชายสายเสมอ
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เลยไม่ใช่ กำลังฮิตมากคนนี้ กำลังฮิตมาก
ใคร
เจ้าชายคนนี้
เจ้าชายเมืองสิงห์
ครับ เอาอะไรมาเล่น
แหมพี่สังก็
โอ้ตายเดี๋ยวตีตายจริงๆเลยเชียว
เขาไม่รู้นี่ว่าจะร้องยังไง
เจ้าชายก๊อตจักรพันธ์อาบขี้ที่บุรอน
ไม่จำแล้ว
เจ้าชายก๊อต
ก๊อต
ครับ
ขอสักเพลง
ฟังใช่ไหมครับ
ฮะ
แค่เพียงสมิธ มันง่วงไงอยากให้มันตีแก้ง่วง ไม่มีอะไรแล้วกูง่วงนอนกู
ขออีกเที่ยวครับ
เข้าไปให้เขาตีเฉยๆหน่อยแม่ดูดิ
สนุกดิ
ฟังคนเสียงดีๆร้องก๊อตนะ
แค่เพียงสมมุติว่าหยุดคบกัน ใจฉัน ก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้ ถ้า ในความจริงสองเรามีอันห่างไกล ผลลัพธ์ที่เกิดกับใจ ก็คงเหมือนตายจากกัน
แม่
เกิดอะไรขึ้น
ผมจะบอกให้นะแม่นะ มันไม่เคยฟังเพลงลูกทุ่ง เพลงเพื่อชีวิตเพลงสตริงมันแปลงได้ลูกทุ่งไม่ได้แล้ว
นิ่งเลยอะ ปวดตูด
ไม่เกี่ยวนะเว้ยจะเอายารักษาไม่ได้นะเว้ย ค่ารักษาไม่มีทางไม่ให้หรอก เอาสิเอาความจังไรออกมาเอา
ยังไม่ได้ร้องไอ้เหี้ย
ไอ้รีวิวเยี่ยม
แค่ แค่ โอ้ยตา ไอ้เหี้ยโดนตานักร้อง แค่เพียงสมมุติ เขา ดูดเจียวเรา
โอ้
โอ้ ไม่ได้ไม่ได้
จังไรจังไร
พี่ร้องเอง
ร้องนี้ก่อน
พี่ร้องเองดีกว่า
มันจะได้ไม่มายุ่งเกี่ยวกับเรา
ร้องเลยนะ
ครับ
เฮ้ยมโหรีมา
เพลงนี้ขอมอบไปกับสาวๆทุกท่านที่
โอ้โห
พูดไม่คิด
ไม่ต้องเกี่ยวกูนะกูร้องเองนะ ไม่เคยร้องเพลงจนจบมันจะจบสักที บอกเขาด้วยนะไม่ต้องมายุ่งอะไรเลย
ไม่ต้องยุ่ง
ขอพี่ดมครับพี่ดมขอเพลงหัวหน้าหน่อย
เฮ้ยมา เฮ้ย
โอ้ยรีวิว
เดี๋ยว